ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 30 นาทีกว่าๆ นะครับผม ตอนนี้ฝนยังบ่ทันเซาตกเลยครับผม คลิปนี้อาจจะสั้นแหน่จักเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าฝนตกนะครับ รอบที่ 2 นี่ 30 นาทีกว่าๆ แล้วบ่ได้เซานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องๆ นะครับผม FC บั้งไฟแสนเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้อยู่ที่สนามโนนกระเด็นนะครับผม บ้านสว่าง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มื้อนี้ก็มาช้านะครับ
200 ผ่านไป
บั้งไฟจุดไปแล้วห้าหกบั้งนะครับผม บนฟ้านี่คือทีมงานของ ที่เห็นกรรมการพากย์นี่คือทีมงานของพี่ลาบขาวนะครับ ที่ลี่นะครับผม
ส.ธนากับเทพทัพหลวงเคลื่อนได้เคลื่อนเลยครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งบั้งไฟนะครับ บนฐานนี่คือทีมงานของ ส.ธนานะครับ จักบั้งที่เท่าใดนะครับ ผมมาบ่ทันนะครับ น่าจะเป็นบั้งที่ 7 ที่ 8 นะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน ส.ธนาจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วไป การสปริงตัว การตกทาง ตัวนี้นะครับ แต่ต้องรู้องศาได้เด้อ นี่คือ ส.ธนา นครบัวงามจูเนียร์นะครับ
ส.ธนานะครับผม พี่ลี่เลย หรืออีกชื่อนครบัวงามจูเนียร์นะครับ
เสียบกับกลีเบกมีจันรัน
ตอนนี้เขาเมฆไปแล้ว
เห็นซ้ำกันนะครับ
เดี๋ยวรอฟังเวลาสุดท้ายนะครับ
กินเลยนะครับ ออกมา คอยลงคอยเคลื่อน ขึ้นลงมาหา ฝ่าเท้าลายๆ บาง
80 ผ่าน
ครับผม 90 ผ่านไป ขึ้นลงมาหาฝ่าขาว ขึ้นก่อน มีฝ่าเทา คอยลงคอยเคลื่อน ได้ทุกวิทุกวิครับ ตามลงมา 405 คะแนน
405 คะแนนครับผม ทีมงานของ ส.ธนา
เก่งของเพิ่น
บนฐานนี่คือทีมงานของเทพทัพหลวงนะครับ
180 คะแนนครับ
<laughs>
โอ้โห เป็นจุดใจครับ ต้องติดตาม
ขึ้นสูงสูง ลงซ่าซ่า ทำเวลาได้หลายๆ เทพทัพหลวงเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปลูกมา โอ้ ไปลูก อีกนิดเดียวลูก อีกนิดเดียว เพื่อพ่อ เพื่อแม่ เพื่อลูก ที่นี่เลย
ผักของเจเน่าแล้วละ โน้มโต โยกออก เบนออก
ตีลังกาหนึ่งรอบ ตัดซาก โอ้ย เนี่ย
ตีลังกาแฮงหลาย
เป็นบั้งไฟตัดซากครับ ปลายกลมโค้งสุดๆ ประมาณ 3 วา โอ้ย
ตัดซาก 1 วาโดยประมาณพุ้นเด้อ เสี่ยเทพเอ้ย
เบิ่งกันไปท่าน
มีวาดมีทรงอยู่ดอกไอ้เทียน
ตัดถืกหม่องบ่นะครับ
ครับผม
เป็นบั้งไฟตัดซากนะครับผม เทพ
ซ้าย หางด้านขวา
หัวด้านขวา หางด้านซ้าย
ต้องรอลุ้นความเบาอย่างเดียวนะครับ
กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าหลังฟากขาวครับ เคลื่อนตัวเข้าไป
รอฟังเวลาถ่ายจากกรรมการครับผม
โหลดตามลงมา เติม พี่น้องครับ 350 คะแนน
350 คะแนน
เทพทัพหลวงนะครับ เทพทัพหลวง 350 คะแนน บั้งไฟตัดซากนะครับผม
พี่น้องคุยกันครับ
ประธานนี่คือทีมงานของเจนจีล่านะครับ เจนจีลาบวกมอดเทวดา
เรียกว่ามันเป็นบ่ยากนะครับ เพราะว่ามันก็บ่หลายพี่น้อง เงินก็บอกถึงอนาคต บอกถึงหลายๆ อย่างหมดนั่นล่ะ ขึ้นสูงสูง ลงซ่าซ่า ทำคะแนนได้หลายๆ เจนจิราบวกมอดเทวดา ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ตามเขาไอ้จิ ตามเขา
เบิ่งกันไปท่าน ปลายหางก่อนเข้าเมฆออกมาเล่นนอกไฟวืดวาดพอประมาณ ต้องเช็คต้องลุ้นกันว่าเข้าเมฆไปแล้ว สิเป็นไปในรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ ลุ้นติดตามต่อไป
ตามต่อไป
ไป ไป ไป
ทีรีแล้วครับผม เข้าเมฆเรียบร้อย เดี๋ยวไฟโพงไฟออกได้ถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ
เห็นนำกันเบิดเลย
นี่นะครับ นี่พี่น้องนี่ ฝ่าเท้าหนาๆ นะครับ นี่เสียบ โอ้ย จะมันจะเสียบมาก
ครับ
ครับ ฝ่าขาวก้อนหนาๆ เสียบตึง
155 คะแนน
155 คะแนน
บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นละมอดเอ้ย
หางเสียบนะครับ
ปลายหางออกมาเด่นนอกไฟหลายนะครับ
ตื่นเสียงหมอกล้อง
ฐานในกิจงานของหนึ่งอุบลนะครับ หนึ่งอุบล
ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ทำเวลาได้เยอะๆ หนึ่งอุบล ไปทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ตึง ตึง ตึงแล้ว องศาลม ลำดาบนำ
อ่ะ เข้าเมฆนะครับ ดักซอยกันเด้อ อย่าว่าเด้
ตอนนี้ลำดับเข้าเมฆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอฟังเวลาสตาร์ทจากกรรมการ
ตึง 205 คะแนน
205 คะแนนครับผม ทีมงานของหนึ่งอุบลนะครับผม
ให้กำลังใจในบั้งต่อไปด้วยจันทร์สร้างนะครับ แต่ละค่ายแต่ละคณะ
หมดฐานนี่คือทีมงานของวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ
ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย ขอให้ทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้า จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป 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 ไป
หมู่เจ้าว่าจังได๋เฮ็ด เออ
เป็นไฟติดฐานนิดๆ นะครับ
ลมมันเย็น
นั่งนานไปหน่อย
การขึ้นของบั้งไฟก็คือเจ้าเจ้าของนั่นแหละ
เราสู้ตรงนี้
โอเค
บ่รู้ว่าข้างบนเป็นจังไดนะครับผม เนื่องจากบั้งไฟเข้าเมฆนะครับ
ไปกันไป
บ่รู้ว่าข้างบนลำบ่ โอ้ ไหลยาวครับ
ไป นี่เลย ไหลยาว
ยินนะ เชิญรับประทาน
เอ้ย ปลอดภัยเด้อ ขอให้โชคดี
ครับ 60 คะแนน
60 คะแนน
60 คะแนนครับผม ทีมงานของวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับผม บ่ทันคือทีมงานของเทพลิขิตนะครับ
เอามาคุยกันนะ มาคุยกันนะครับ ต่างคนนี่ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปเสี่ยนัทไป ไป ไปครับ ครับ
การสปีดตัวจากต้นทางถือว่าเนียนนะครับ เสี่ยนัทสั่งลุย ไปได้ถึงทิศถึงทาง อักเสียวเข้าไปในก้อนเมฆ เห็นส่ำกัน
ฐานหนึ่งบั้งต่อไปเป็นของฟอร์ดหอมแดงนะครับ ฟอร์ดหอมแดงเขาเลย
ฝนมานะครับผม
เหินฟ้า ต่อพยัคฆ์บุรพ
เทพลิขิต สปีดโตดีนะครับ ตอนนี้เข้าเมฆไปแล้ว ข้างบนบ่เห็นยอดเห็นคอนะครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวต้องรอบั้งไฟโพงไฟออกก่อนนะครับผม บ่รู้ว่าข้างบนสิลำยอดบ่หรือจังใดบ่นะครับผม เพราะว่ามันต้วนเตี้ยนต้วนเตี้ยนเข้าเมฆนะครับ จังหวะสุดท้าย
เอาพญาสังมาหาพญาคำอยู่ศูนย์เวลาเลยเด้อ มาเอาเราไปแน่นะครับ เราจำทางบ่ได้ เราเมาหลายครับนี่
เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้าย
เราหลงทางนะครับ
เราฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับผม
เอาละ จะมานี่ป่าเทา 10 คะแนนผ่านไป เบิ่งนะครับ เบิ่งนำกันครับ ฝ่าเทาเป็นกลุ่มเป็นก้อน 20 ผ่านไป เบิ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งนำกันนะครับ เห็นนำกันได้ทุกวิทุกวินะเนาะ 30 ผ่านไป ครับผม ได้ฟังเสียง ตามลงมา ตึง พี่น้องครับ 335
335
335 คะแนนครับผม ทีมงานของเทพลิขิตนะครับผม มุทันนี่คือทีมงานของน้องฟอร์ดหอมแดงนะครับ
เดี๋ยวรอนะครับ ผ่านการติดต่อผ่านช่วงในการตามหาหาง พยัคฆ์บูรพา
ให้พี่น้องเฮาเห็นกันเบิดทุกคน ขอให้น้องฟอร์ดหอมแดงจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ถอดร่มนะครับ ถอดร่มนะครับ ตอนนี้ ฝนก็ตกนะครับ ลงเม็ดบักอย่างแรงเลยครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดนะครับ ข้างบน อู้ ฟ้าฮ้องครับ ถ้าฝนหยุดอาจจะถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะถ่ายเบิ่งบ่ได้นะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ คลิปอาจจะสั้นนะครับ ตัดตอนนี้ เพราะว่าฝนตกหนักพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราฟังวรรณทายจากกรรมการนะครับ
มันเป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วทางทีมงานกราบประทานอภัยแฟนพันธุ์แท้ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย ขออนุญาตบางท่านหายนะครับ
หายนะครับผม ทีมงานของฟอร์ดหอมแดงครับผม น้องฟอร์ดหอมแดงนะครับผม ทำการตัดหายนะครับผม
เดี๋ยวยนต์สิมา มันสิ
นี่คือ ส.แสนแก้วนะครับ
ข้างได้ราคา
ฝนตกนะครับตอนนี้ อาจจะเป็นบั้งสุดท้ายนะครับ ที่ถ่ายเบิ่งนะครับ
แต่ว่าการแต่งตัวไว้ก่อน แต่งให้เต็มอิ่มนะครับ ของ ส.แสนแก้ว เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักทางอุบลนะครับ เครื่องวนอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้ฝนตกหนัก อาจจะเป็นบั้งสุดท้ายที่ถ่ายเบิ่งนะครับ ถ้าบ่หยุด
แต่งให้ดีก่อน แต่งให้ดีก่อน ส.แสนแก้ว บ่ต้องฟ้าว
ถ้าฝนบ่หยุดกะบั้งนี้สิเป็นบั้งสุดท้ายนะครับ
เพราะว่าเจ้านายเพิ่นก็นั่งอยู่นี่นะครับ
ถ้าฝนหยุดกะสิถ่ายเบิ่งจนฮอดบั้งสุดท้ายคือกันนะครับ แต่เบิ่งทรงแล้วน่าจะตกยาวอยู่ครับผม
โชคไปหมายมันนะครับ ส.แสนแก้ว เลขกำกับ 90 20 ขึ้นสูงสูง เร็วๆ เข้าไว้ เร็วเข้าไว้ ฟ้ามืดมาแล้วนี่ เดี๋ยวสิเจอยนต์รอบสองอีก
หน้าฝน เอาไว้เขา ไว้เขา
ขออนุญาตท่าน สั่งไฟขอแล้วนะครับ จะได้เรียบร้อยบ่ ครับ ขออนุญาตเด้อ ก็ได้เด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป เรื่องหางการไป มึงอย่าอยู่
โยก โยก เบรกเรียบร้อย มันบ่ทันได้เวลาตัวนี้
องศาพอประมาณนะครับ สำหรับทีมงานของ ส.แสนแก้ว
ครับผม
ควันบังนะครับเมื่อกี้ ลมมันพัดกลับไปกลับมาอยู่นะครับ
เอากล้องติดไปครับ กล้องติดไป
เดี๋ยวรอฟังเวลาจากกรรมการนะครับ
ตามลงมา 275
275 คะแนนนะครับผม ทีมงานของ ส.แสนแก้วนะครับผม 275 นะครับผม บนฐานหนึ่งคือทีมงานของเมฆสีทองนะครับ
ได้หาแล้วจะลืมผู้ใดเอาหนึ่งผ้าหนามันจะเดินทาง เรื่องทางที่เรื่องของคุณ
ครับผม รับทราบครับ เตรียม
ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ทางนักทัพเบิกฟ้า เรียกใช้บริการของเมฆสีทองเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปเลยเว้ย เฮ้ย
สาม สอง หนึ่ง ไป ไฟบ่พอร้อนนะท่านเด้อนะครับ ฐานสอง ฐานสอง จะได้
มาไป
เอา
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปเว้ย ไปทางนี้ ไป มองไป
ไปลูกไป ไป
ประทัดเบิกฟ้า บวกเชียงเมียง มืออีกหนึ่งบั้งครับ มืออีกหนึ่งบั้ง
ขอภาวนาว่าให้ไหลย้อนกลับมานะครับ
เอาไปนะ
โอ้ย ฝนฟ้าอะไร
โอ้ ฝนตกหนักครับผม เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการเลยครับผม
80 นะครับ พี่น้องกัน แบ่งกันแล้วก็คุยกันใหม่นะครับ ระวังใหม่ เดินตัวเข้ามานะครับ นี่ผ้าขาวเทาทุกวงนะครับ ทางบนผมมีอย่างเนาะ ปลอดภัยดีครับ 200 พอดี
200 พอดีครับผม ทีมงานของเมฆสีทองนะครับผม เป็นบั้งไฟหางขาดนะครับผม ตอนนี้ลมแฮงนะครับ มามื้อเดียวฝนตกห้ำซ้ำดอก โอ้ย นี่คือทีมงานของนครเขืองในนะครับ นครเขืองใน ลมแฮงนะครับตอนนี้ อาจจะเป็นบั้งสุดท้ายนะครับ ที่สิถ่ายเบิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าลมแฮงฝนตกนะครับ เบิ่งครับลม
รับทราบนะครับ บั้งไฟแต่ละค่ายที่มีรายชื่อต่อไปนะครับ ให้ท่านมาจับฉลากเลยนะครับ ที่ศูนย์จับเวลา
ทำคะแนนได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกฟ้า
โอ้ ฝนตกครับผม
เออ
ถ่ายเบิ่งบ่ได้นะครับ
ไฟก็เป่าอยู่ฟ้า ฝนก็ตกบาดนี้
ตกแฮงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกแฮงนะครับ เดี๋ยวรอฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับ บั้งนี้เป็นบั้งสุดท้ายนะครับ ที่ถ่ายเบิ่งนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับผม หนักคือหนักมากนะครับ ตอนนี้
แม่น แม่น ได้ตอนเช้าก็เป็นเรื่องอะไรอีกบัดนี้
เบิ่งกันไปเด้อพี่น้อง ฝนกันแรงลงไปนะครับ
เอ้ย
ตอนนี้กำลังนำหาหาง
ของสมกับจุดบั้งไฟขอฝนครับ
เอ้ย มืดตึ๊บแล้วครับผม ท้องฟ้านี่มืดตึ๊บนะครับผม บ่มีเมฆขาวเลยครับ ถ้าลักษณะนี้ตกนะ ตก ตก
การบรรยายบ่ต่อเนื่องนะครับ ว่าบั้งไฟเข้าหลังเมฆครับ ให้พี่น้องจดจดจ้องจ้องไปซอยกัน
บั้งสุดท้ายนะครับผม สิถ่าย
หลายหูหลายตาครับ อีหยังกะสู้คนบ่ได้
230 ผ่านไป
หนักถึงหนักมากครับผม ไฟเหลือหลายนะครับ
เข้าใจดินฟ้าอากาศครับพี่น้อง
โอ้ย ฝน
250 ผ่าน
ทั้งฝนทั้งลมนะครับตอนนี้ เบิ่งครับ หนักถึงหนักมาก บั้งไฟเหลือหลายพร้อมนะครับมื้อนี้
ตกมาก็ต้องเห็นนำกันชัดเจนนำกันเบิดทุกคนนะครับ
270 ผ่าน ขอท่านได้ติดนะท่านเด้อ
นี่นะครับ หางเสียบครับนี่ ฝ่าเทา
เหนือฝ่าดำครับ
นี่
ตัวลงมาแล้ว
เสียบ ทางเดียวได้ครับนี่นะครับ นี่เทาหนาๆ นี่ เอ้ย พี่น้องนะครับนี่ มาขาวเป็นช่อง ก็ต่อมาเป็นฝ่าเทา เทาหลักมีขาวเป็นกันนะครับ แล้วก็มีเทาอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียบ ตึง พี่น้องครับ 305 คะแนน
305 คะแนน
ครับผม
นี่มันจังเห็นนำกันนะครับ
ครับ แบบนี้นะครับ มันจังชัดเจน